ปิ๊กมาปะกั๋นแหมกำนะเจ้าในช่วงที่2ซึ่งในช่วงที่2นี้นะเจ้าเกษตรเฟ้นก็จะมาเล่าถึงในส่วนของงานส่งเสริมด้านการเกษตรของตำบลหนองล่องเจ้า ซึ่งการส่งเสริมการเกษตรเฮาก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาองค์กร พัฒนาระบบการทำงานนะเจ้าแล้วก็ให้บริการกับเกษตรกร เพื่อสามารถขับเคลื่อนงานแล้วก็รองรับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะเจ้า แล้วก็สำหรับการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ของตำบลหนองล่องนะเจ้า ก็แบ่งด้วยกัน2ส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของการส่งเสริมเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรแล้วก็ระบบการทำงานก็มีการส่งเสริมมุ่งพัฒนาของกรมส่งเสริมการเกษตรสู่การเป็นดิจิทัล DOAE นะเจ้า เป็นการพัฒนาคลังความรู้ของเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจโดยการวางแผนการผลิตให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงได้อย่างสะดวกแล้วก็ไวขึ้นนะเจ้าในทุกพื้นที่เลยแล้วก็มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการ ช่วยเหลือเกษตรกรนะเจ้า ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรของเฮานะเจ้าบัดเดี่ยวเฮาก็มีแอปพลิเคชัน Farmbook นะเจ้าที่เอาไว้ให้สำหรับเกษตรกรสามารถปรับปรุงข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของตัวเก่าได้นะเจ้าเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรในส่วนของพื้นที่ตำบลหนองล่องก็จะมีการปลูกไม้ผลค่อนข้างเยอะซึ่งไม้ผลก็จะต้องมีการปรับปรุง ทุกๆปีนะเจ้าปีละ1ครั้ง โดยแอปพลิเคชัน Farmbook ก็จะเป็นตัวช่วย หนึ่งนะเจ้าที่ทำให้เกษตรกรสามารถปรับปรุงข้อมูลด้วยตัวเองโดยที่บ่ต้องมายื่นเอกสารที่สำนักงานเกษตรอำเภอก็ข้อมูลเหล่านั้นก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลจัดเก็บไว้เพื่อใช้งานในส่วนของ รัฐที่จะเอาไปช่วยเหลือต่อไปได้เจ้า2นะเจ้ายกระดับเกษตรกรด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลพัฒนา Smart Farmer แล้วก็ Young Smart Farmer หรือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยคือเป็นผู้ประกอบการเกษตรยุคใหม่นะเจ้าส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการค้านะเจ้าหรือว่าอีคอมเมิร์ซเชื่อมโยงสินค้าของเกษตรกรให้เข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้จำหน่ายสินค้าได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ให้บริการองค์ความรู้ตามความต้องการของเกษตรกรผ่านสื่อดิจิทัลนะเจ้าปรับรูปแบบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นในแบบของออนไลน์ทั้งหมดนะเจ้า3นะเจ้างานส่งเสริมการเกษตรของเฮาก็จะมีการปรับวิธีการทำงานแบบ New Normal แล้วก็พร้อมรองรับ Next Normal เจ้า ก็คือเป็นการปรับวิธีการทำงานโดยใช้ระบบออนไลน์มากขึ้นนะเจ้าแบบว่าจะเป็นการอบรมเกษตรกรการศึกษาดูงานการประชุมสัมมนาแล้วก็การขึ้นทะเบียนเกษตรกร รวมไปถึงงานสำคัญของงานส่งเสริมการเกษตรของเฮาก็คือการจัดงานคลินิกเกษตรการจัด field day หรือแม้กระทั่งการจัดมหกรรมแสดงสินค้าต่างๆนะเจ้า ก็จะมีการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 แล้วก็สถานการณ์ของแต่ละพื้นที่ โดยยึดเป้าหมายแล้วก็ผลสัมฤทธิ์เนี่ยเป๋นส่วนตี้สำคัญนะเจ้า ตลอดจ๋นเถิงก๋านสนับสนุนก๋านปรับตั๋วสู่ Next Normal นะเจ้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยพัฒนากำลังคนภาคเกษตรนะเจ้า พัฒนากระบวนการทำงาน ขยายผลงานด้านงานวิจัย แล้วก็นวัตกรรมด้านการเกษตร แล้วก็ยกระดับความร่วมมือเครือข่ายก๋านพัฒนาภาคเกษตรจากทุกภาคส่วนเจ้า ซึ่งงานส่งเสริมก๋านเกษตรของเฮาเนี่ยจะยึดประชาชนเป๋นศูนย์กลางนะเจ้า ยึดหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใส แล้วก็ก๋านมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะเจ้า แล้วก็จะค่อนข้างคำนึงถึงความเท่าเทียมกั๋นของกลุ่มคนในสังคม แล้วก็มีความพร้อมในก๋านรับก๋านตรวจสอบ รวมถึงก๋านหื้อความสำคัญกับก๋านสื่อสารนะเจ้า ก๋านสร้างก๋านรับรู้ แล้วก็ก๋านประชาสัมพันธ์เผยแพร่ก๋านดำเนินงานส่งเสริมก๋านเกษตร ผ่านสื่อ แล้วก็ผ่านช่องทางต่างๆ นะเจ้า ซึ่งเป๋นก๋านใจ๊ทรัพยากรหื้อเต๋มประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุด และสุดท้ายในส่วนของข้อ 5 นะเจ้า เป๋นก๋านสร้างความยั่งยืนของก๋านเกษตร โดยโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะเจ้า คือเป๋นก๋านส่งเสริมพัฒนาก๋านผลิตสินค้าเกษตรหื้อสอดคล้องกับแนวทางเศรษฐกิจชีวภาพนะเจ้า โดยส่งเสริมหื้อผลิตพืชพันธุ์ดีนะเจ้า โดยประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพในกระบวนการผลิตทางการเกษตร โดยก๋านใจ๊ปุ๋ยแบบผสมผสาน ก็คือก๋านผสมผสานทั้งปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพเจ้า ใจ๊ปุ๋ยอย่างผสมผสานเนี่ย หลักๆ แล้วเฮาก็จะมีก๋านส่งเสริมตี้ศูนย์จัดก๋านดินปุ๋ยชุมชนตี้บ้านต้าลุกเจ้า งานส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยใจ๊ของเหลือทิ้งนะเจ้า จากกระบวนการผลิต หรือว่านำมาผลิตเป๋นปุ๋ย แล้วก็วัสดุปรับปรุงบำรุงดินนะเจ้า เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์หื้อกับทรัพยากรดิน แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ซึ่งกลุ่มตี้มีก๋านผลิตปุ๋ยนี้นะเจ้า ก็เป๋นกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยต้าจ๊างหนองล่องนะเจ้า เป๋นกลุ่มตี้ผลิตปุ๋ยโดยก๋านใจ๊เศษใบไม้จากใบลำไยนะเจ้า มาสับแล้วก็นำไปหมัก ต๋ามสูตรของพัฒนาที่ดินนะเจ้า พอได้ปุ๋ยหมักมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ทางกลุ่มก็มีก๋านจำหน่ายหื้อกับผู้ตี้สนใจ๋ เพื่อไปปรับปรุงบำรุงดินต่อไปเจ้า สำหรับงานส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียวนะเจ้า โดยใช้กระบวนก๋านผลิตตี้เป๋นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะเจ้า เช่น ก๋านใจ๊สารชีวภัณฑ์ในก๋านควบคุมก๋ำจัดศัตรูพืชนะเจ้า ในส่วนของตำบลหนองล่องเฮาก็มีกลุ่มเครือข่ายศูนย์จัดก๋านศัตรูพืชชุมชนนะเจ้า บ้านวังสะแกงใต้ ตี้มีก๋านใจ๊สารชีวภัณฑ์เพื่อควบคุมก๋ำจัดศัตรูพืชนะเจ้า อีกทั้งยังมีก๋านใจ๊วัสดุอินทรีย์ในก๋านปรับปรุงบำรุงดิน ส่งเสริมก๋านผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยบนความยั่งยืนของฐานทรัพยากรตี้มีอยู่เจ้า ในส่วนตี้ 2 ของงานส่งเสริมการเกษตรนะเจ้า ก็จะเป๋นในส่วนของภารกิจสำคัญตี้เฮามีก๋านดำเนินก๋านนะเจ้า ก็คือ นึ่ง ในก๋านส่งเสริมก๋านเกษตรโดยยึดหลักตลาดนำก๋านผลิตนะเจ้า ก็จะแบ่งย่อยๆ ด้วยกั๋นก็คือ นึ่ง นะเจ้า ก๋านส่งเสริมแล้วก็พัฒนายกระดับแปลงใหญ่นะเจ้า ซึ่งตำบลหนองล่องนะเจ้า ก็มีทั้งหมดอยู่สามแปลงใหญ่นะเจ้า ได้แก่แปลงใหญ่ลำไยบ้านต้าจ๊างหนองล่อง แล้วก็แปลงใหญ่ลำไยบ้านสันเหมือง 1 นะเจ้า แล้วก็แปลงใหญ่ลำไยบ้านสันเหมือง 2 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อหื้อเกษตรกรเนี่ยรวมกลุ่มแล้วก็บริหารจัดการผลิต แล้วก็ตลาดสินค้าเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งผลิตสินค้าตี้มีคุณภาพได้มาตรฐานนะเจ้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป๋นมาตรฐาน GAP นะเจ้า มีก๋านพัฒนากลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยหื้อเป๋นผู้ประกอบการสามารถขยายก๋านดำเนินงานหื้อครอบคลุมสินค้า แล้วก็กลุ่มเกษตรกรตี้มีศักยภาพนะเจ้า เสริมสร้างความแข็งแรงของเครือข่าย แล้วก็บูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อเชื่อมโยงก๋านผลิตแล้วก็ก๋านตลาดหื้อกับกลุ่มแปลงใหญ่นะเจ้า สองนะเจ้า ก๋านปรับผลิตสินค้าเกษตรหื้อมีมูลค่าสูงขึ้น โดยส่งเสริมหื้อผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง แล้วก็มีศักยภาพด้านก๋านตลาด สินค้าเกษตรมีความเป๋นอัตลักษณ์ในพื้นถิ่นนะเจ้า แล้วก็มีสินค้าเกษตรชีวภาพ ส่งเสริมหื้อเพิ่มประสิทธิภาพก๋านผลิต ลดต้นทุนก๋านผลิต แล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิต รวมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดห่วงโซ่อุปทานเจ้า สามนะเจ้า เป๋นก๋านส่งเสริมก๋านผลิตสินค้าปลอดภัยตี้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะเจ้า โดยเฉพาะในเรื่องของก๋านผลิตหื้อได้มาตรฐาน GAP นะเจ้า ก็คือมีก๋านพัฒนาเกษตรกรหื้อมีความพร้อมในก๋านเข้าสู่กระบวนก๋านตรวจสอบรับรองคุณภาพ หื้อเกษตรกรนะเจ้าเข้าสู่ระบบก๋านตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าได้นักขึ้น สี่นะเจ้า ก๋านส่งเสริมแล้วก็ก๋านพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร ทั้งตลาดออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะเจ้า บูรณาการทำงานกับกู้ภาคส่วนเลยนะเจ้า เพื่อหื้อผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าเกษตรผ่านช่องทางตลาดออนไลน์ได้นักขึ้นนะเจ้า พัฒนาระบบข้อมูลก๋านตลาดออนไลน์ สนับสนุนก๋านพัฒนาระบบโลจิสติกส์สินค้าเกษตร โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานตึงภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะเจ้า แล้วก็องค์กรต่างๆ โดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะเจ้า ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรของเฮานะเจ้า ก็มีเว็บไซต์ตลาดเกษตรกรออนไลน์ .com นะเจ้า เป๋นเว็บไซต์ตี้เกษตรกรสามารถนำผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยไปฝากขายได้ในส่วนของเว็บนี้นะเจ้า เพียงคุณสั่งเราพร้อมส่ง ซึ่งก็มีในส่วนของ Young Smart Farmer ตำบลหนองล่องนะเจ้า ที่เข้าร่วมในส่วนของ การขายสินค้าผ่านทางเว็บนะเจ้า ซึ่งช่วงที่เปิ้น ขายนะเจ้าก็จะเป็น มะม่วงนะเจ้าแดงจักรพรรดินะเจ้าที่มีการ ซื้อของเกษตรกรในชุมชนนะเจ้า ในตำบลหนองล่องนำไป จำหน่ายผ่านช่องทางทางเว็บตลาดเกษตรกรออนไลน์นี้ 5นะเจ้าการพัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แล้วก็ศูนย์เครือข่ายนะเจ้า ซึ่งตำบลหนองล่องของเราก็เป็นศูนย์เครือข่ายของสพก.นะเจ้า ทั้งหมดอยู่6ศูนย์ด้วยกันนะเจ้า แล้วก็มีในส่วนของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะเจ้าของตำบลหนองล่องของเราก็จะอยู่ที่บ้านวังสะแกงใต้นะเจ้า แล้วก็ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะเจ้า หรือสดปช.นะเจ้า อันนี้ก็จะอยู่ที่บ้านต้าลุก เป็นศูนย์ที่คอยเชื่อมโยงกับหน่วยงานทางวิชาการนะเจ้า เป็นศูนย์ที่คอยถ่ายทอดเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่เหมาะสมสู่เกษตรกร และก็ให้บริการทางด้านการเกษตรที่สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรนะเจ้า ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเครือข่าย แล้วก็เชื่อมโยงกับแปลงใหญ่ Young Smart Farmer แล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อขยายความร่วมมือ แล้วก็เชื่อมโยงการผลิต แล้วก็การตลาดสินค้าเกษตร สำหรับภารกิจที่2นะเจ้าในการส่งเสริมใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเจ้า งานส่งเสริมของเราก็จะมีในส่วนของการส่งเสริมใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเกษตร เพื่อยกระดับสู่เกษตรสมัยใหม่ ซึ่งเป็นการประสานงานร่วมมือกับหน่วยงานทางวิชาการนะเจ้า แล้วก็สถาบันการศึกษาในแต่ละพื้นที่รวมทั้งศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม ที่มีอยู่ทั่วทุกจังหวัดเลยนะเจ้าในการนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมทางการเกษตรที่เหมาะสมมาถ่ายทอดสู่เกษตรกร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะเจ้าลดต้นทุนการผลิต พัฒนาคุณภาพผลผลิต แล้วก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เช่นในตำบลหนองล่องก็อย่างที่แจ้งไปนะเจ้าเนาะว่าเราจะมีการปลูกทั้งลำไยและมะม่วง เทคโนโลยีที่เรามีการถ่ายทอดให้เกษตรกรนะเจ้าก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีการตัดแต่งช่อผลนะเจ้าการเตรียมต้นให้สมบูรณ์รวมทั้งการให้น้ำนะเจ้า ก็จะต้องมีการให้น้ำตรงตามระยะการเจริญเติบโตและก็มีปริมาณที่เหมาะสมทำให้ผลผลิตลำไยมีคุณภาพ รวมทั้งการใส่ปุ๋ยนะเจ้าควรจะใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินตามระยะการเจริญเติบโตนะเจ้าแล้วก็ตามความต้องการของต้นลำไยนะเจ้า นี่ก็จะเป็นประเด็นที่ส่งเสริมเน้นหนักให้กับเกษตรกรที่ปลูกลำไยได้รับทราบกันนะเจ้า การส่งเสริมแหมอันนึงก็คือเป็นการสนับสนุนให้เกษตรกรเข้าถึงเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมทางการเกษตรจากแหล่งต่างๆได้นักขึ้นนะเจ้าเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนายกระดับการผลิตสินค้าแล้วก็พัฒนาสู่การเกษตรสมัยใหม่นะเจ้า ส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมด้านการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ศัตรูพืช การจัดการดินและปุ๋ย การวิเคราะห์ดิน แล้วก็การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ศูนย์ที่คอยรองรับการตรวจวิเคราะห์ดินนะเจ้าของตำบลหนองล่องของเราก็จะมีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะเจ้า แล้วก็เราก็มีการบูรณาการกับ สำนักงานพัฒนาที่ดินในการนำดินไปตรวจวิเคราะห์ดิน หากเกษตรกรมีความต้องการรู้ว่า ดินน่ะมีความต้องการปุ๋ยตะใดเราก็มีการให้บริการส่งเสริมด้านนี้เจ้า 3 การส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อพัฒนา ผลิตและก็สร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตเกษตรนะเจ้า พัฒนาระบบฐานข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็กำหนดแนวทางส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ ซึ่งการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราก็จะ มีในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปั้นหม้อบ้านสันเหมืองนะเจ้าเป็นการปั้นหม้อซึ่งเป็นภูมิปัญญาของมะเก่าที่ปั้นหม้อดินเผานะเจ้าในรูปแบบต่างๆนะเจ้าเพื่อรักษาภูมิปัญญาแล้วก็อนุรักษ์ การปั้นหม้อนี้ไว้สืบลูกสืบหลานต่อไป ภารกิจที่ 3 การพัฒนา Young Smart Farmer แล้วก็ Smart Farmer ซึ่งก็ได้แก่การพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร โดยเฉพาะ Young Smart Farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ แล้วก็ Smart Farmer คือมีความรู้แล้วก็ทักษะในการเป็นผู้ประกอบการเกษตรกรยุคใหม่ สามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการการผลิต แล้วก็การตลาดได้โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตึงภาครัฐ เอกชน แล้วก็สถาบันการศึกษา สถาบันทางวิชาการ แล้วก็สถาบันทางการเงิน เพื่อร่วมกันพัฒนา แล้วก็สนับสนุนให้กับเกษตรกรสามารถประกอบธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ Young Smart Farmer นะเจ้ามีบทบาทสำคัญในการ พัฒนาการเกษตรของชุมชน แล้วก็เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนภาคเกษตรเข้าสู่เกษตรสมัยใหม่นะเจ้า รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของ Smart Farmer เพื่อเป็นต้นแบบเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญา แล้วก็ประสบการณ์สู่เกษตรกรรุ่นใหม่ 3 นะเจ้าสนับสนุนลูกหลานเกษตรกรให้หันกลับมาทำการเกษตร รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจนะเจ้าให้กับคนรุ่นใหม่เข้าสู่อาชีพเกษตรมากขึ้นนะเจ้า โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ตึงหมดนี้นะเจ้าก็เป็นการส่งเสริมการเกษตรนะเจ้าของตำบลหนองล่องนะเจ้า เดี๋ยวเราจะไปพักฟังเพลงเพราะๆกันแหมสักครู่นะเจ้า แล้วก็ปิ๊กมาเจอกันในช่วงที่3โดยจะมาพบกับ Young Smart Farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่นะเจ้าซึ่งเดี๋ยวมาฟังกันเจ้าว่าจะเป็นอย่างไรเจ้า